สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่KanaKiss Channel ค่ะ เย้ เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อน อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะคะ ก็โอ้ยเหนียวตัวไปหมดเลย ดังนั้นคะน้าก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำหิมะค่ะ เย้ หิมะจงมา ปิ๊ง ชาดา นี่เลยค่ะ เป็นหิมะเทียมนะคะเพื่อนๆ เป็นหิมะเทียมที่เป็นรูปเอลซ่า Frozen นั่นเอง เย้ คืออันนี้นะคะคะน้าสั่งมาจากร้านค้าในอินเทอร์เน็ตนะคะ ราคาก็ 299 บาท หิมะเทียมสร้างได้ใน 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวคะน้าจะอ่านวิธีเล่นนะคะ เขาบอกว่าเทผงหิมะใส่ภาชนะ แล้วค่อยๆเทน้ำใส่ลงไป 3-4 เท่าของหิมะ เขาบอกอีกว่าเราสามารถเติมสีสันให้กับหิมะได้โดยใส่สี อาจจะเป็นสีผสมอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถใส่น้ำเย็นได้ตามความต้องการของเราเลย อันนี้คะน้าก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเจ้าหิมะเทียมเนี่ยมันจะเป็นหิมะจริงๆหรือเปล่า เอาล่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะเพื่อนๆเราจะต้องเตรียมจ้าดา นี่เลยค่ะ จะเป็นถ้วยหรือจะเป็นกะละมังก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะใส่ผงหิมะลงไปในนี้ แล้วค่อยเทน้ำตามค่ะ นี่กะละมังแล้ว และมีผงหิมะอ๋อ แล้วเขาบอกว่าเราสามารถใส่น้ำเย็นได้ค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นคะน้าจะมาใส่น้ำเย็น ชวิง น้ำเย็นมาแล้ว ก็คือเพื่อให้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะคะน้าก็จะใช้น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ คือเขาไม่ได้แบบว่าจำกัดนะคะ เพื่อนๆว่าเราจะใช้น้ำอะไร ก็คือเราสามารถใช้น้ำเย็นก็ได้ หรือน้ำปกติก็ได้ค่ะ โอเค คะน้ามาเปิดตัวนี้เลยยาฮู โอ้ เปิดออกมาในนี้ พอเปิดออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีผงหิมะมาให้เรา2ซองเป็นแบบนี้ค่ะ แหมแถมช้อนมาด้วยนะ นี่ เดี๋ยวคะน้าลองเล่นทีละซองก่อนนะคะ กลัวว่ามันจะเสียอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวคะน้าลองเล่นซองแรกก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะเดี๋ยวคะน้าจะเท ผงหิมะเทียมเนี่ยลงไปในกะละมัง เทเลย นี่ ขอจับหน่อย ความรู้สึกเหมือนจับน้ำตาลทรายเลยค่ะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆคะ เห็นว่ามันเหมือนน้ำตาลทรายนี่จะเอาไปกินไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ของกินนะคะ มันเป็นของเล่น โอเค เดี๋ยวคะน้าใส่น้ำ งั้นกะกะเทลงไปแล้วกันเนาะ ว้าว ลองเท่านี้ก่อนค่ะ โอ้ เฮ้ย มันเป็นหิมะจริงๆอุ้ยดีอ่ะ หุยมันบานออกได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ช้อนเล็กไปค่ะ เดี๋ยวคะน้าไปเอาช้อนที่ใหญ่กว่านี้มาก่อนนะคะ แป๊บ นี่มาแล้วค่ะ อันนี้คะน้าไปเอาช้อนที่คนสลามมาใช้เลยนะคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ โอ้เพื่อนๆดูสิคะว่ามันฟูฟ่องมากๆเลยนะคะ เหมือนหิมะจริงๆไหมอะ เหมือนเนอะ ดีนะเนี่ยคะน้าใส่ไปแค่ซองเดียว เพราะว่ามันจะฟูมากกว่านี้ปะ เดี๋ยวลองเทน้ำใส่ลงไปอีกนะคะ เฮ้ยจับมันก็เย็นๆค่ะเพื่อนๆ มันเย็นนะเนี่ย สนุกอะ คือยิ่งใส่น้ำนี่มันก็ยิ่งฟูนะคะ แต่คะน้าไม่รู้ว่ามันจะฟูได้มากน้อยแค่ไหนนะ จะได้มากกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวใส่น้ำลงไปอีก ใส่ลงไป ใส่เยอะๆ เฮ้ยคะน้ารู้สึกดีค่ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวคะน้าเติมน้ำอีกดีกว่า ว้าว นี่ก็ยังฟูอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนน้ำแข็งใสเลยอะ <laughs> หูนี่เพื่อนๆดูสิคะ มันจะเต็มกะละมังอยู่แล้วเนี่ย ใส่ไปแค่ซองเดียวเอง นี่ดูสิคะ อันนี้เป็นน้ำ1 ลิตรครึ่ง ซึ่งมันใส่น้ำลงไปจะหมดขวดแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย หุยมันสุดยอดมากๆเลย คะน้าชอบมากๆเลยค่ะ ใส่ลงไปอีก ว้าว ดีอ่ะ ฟินน่ะ ชอบชอบ ว้าว เหมือนเล่นหิมะจริงๆเลยอ่ะ ยังไม่พอค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่อีก เราจะใส่น้ำลงไป ใส่ให้หมดขวดเลย หมดขวดนี้ก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำไปเยอะแล้วเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นหิมะของคะน้าเอง เย้ มันยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ จากซองแค่นี้นะคะเพื่อนๆ พอคะน้าเติมน้ำลงไปประมาณ1 ลิตรครึ่ง ก็จะได้แบบนี้เลย เย้ เดี๋ยวเรามาลองเทกันดีกว่าค่ะ ดีนะเนี่ยคะน้าใส่ไม่หมด ไม่งั้นนะ โอ้โห ต้องเอากะละมังน้องหมามาใส่หิมะแล้วล่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาเทเล่นกันดีกว่า ว้าว เย็นน่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถนำเอามาเล่นใหม่ได้นะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าเราทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะหดตัวลงแบบหดตัวลงอะ่ะ แล้วทีนี้ถ้ามันหดตัวลง ถ้าเราจะเล่นใหม่นี่เราก็เอาน้ำมาใส่มันก็จะฟูเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวคะน้าปั้น snowman โอ้ยไม่ได้ว้าย snowman เละเลย แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะเพื่อนๆ อ๋อคะน้ามีโฮลัฟ นี่โฮลัฟ เอาโฮลัฟเข้าไปเสียบ เอลซ่ากับแอนนาไม่มี เอาโฮลัฟไปก่อนนะ เอาละค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะที่คะน้าได้ทำหิมะเทียมนะคะ ได้จบลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามให้คะน้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย